สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์หนังสือที่ผมอยากจะได้ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสาม นี้นะครับ คือหนังสือมันออกมาใหม่ เยอะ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 มากๆเลยนะฮะในปีนี้ปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยออกกันแบบโอ้โหดุเดือดจริงๆนะฮะแล้วในงานหนังสือเนี่ยก็ออกมาใหม่เยอะมากนะครับผมคือผมอยากจะได้ประมาณสักทุกเล่มที่ออกมา แต่ว่าชีวิตจริงเราไม่ได้ไปสุลต่านขนาดนั้นนะครับ ก็เลยคัดมาแล้วนะฮะว่า รายชื่อ ยี่สิบ กว่าชื่อเนี่ย จะเป็นชื่อที่ผม น่าจะได้ซื้อในงานนี้ และบางเล่มก็อาจจะซื้อ ก่อนไปแล้วด้วยนะฮะในการ pre-order บางบางสำนักพิมพ์เขาเปิด pre ไปแล้วเนาะแล้วก็กดไปเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็เหลือที่เหลือเอาไว้ไปเก็บซื้อในงานนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ list หนังสือของผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมารอดูก็ได้นะฮะว่าหนังสือของผมกับเพื่อนๆเนี่ยจะมีใคร list เรื่องเดียวกันไหมถ้าเกิด list เรื่องเดียวกันเนี่ยก็เดี๋ยวเอามาคุยกันหลังงานหนังสือกันก็ได้นะครับบูธแรกนะฮะกับ ดี สิบสอง นะครับผมเรื่องไส้เคียวพิฆาตนะครับผมเป็นนิยายไซไฟที่จะเล่าถึงอนาคตของมนุษย์นะฮะที่เราวิวัฒนาการตัวเองไปแล้วคิดค้นเทคโนโลยีที่ทำให้เราเนี่ย จะไม่มีใครแก่ตายหรือป่วยตาย ได้นะฮะก็ มนุษย์เป็นอมตะก็ได้ว่ากันง่ายๆนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวนะการเป็นอมตะเนี่ยก็คือ มันมีข้อเสียอยู่แล้ว นะครับผมก็คือมันไม่ตายไงพอมันไม่ตายปุ๊บล้นนะฮะอะไรที่มีเยอะเกินไปมันก็จะล้นโลกนะครับผม สุดท้ายก็เลยต้องมีหน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่ในการ พิพากษาเลือกจะเก็บเกี่ยวชีวิตเพื่อจะรักษาสมดุล ของโลกของสังคมเอาไว้นะฮะก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับเล่มนี้ มาต่อกันที่บูธ เอฟ สิบหก นะฮะกับบิลิโอนั่นเองนะครับผมเลือกมาทั้งหมดสองเล่มนะฮะเป็นอัศจรรย์ก่อแห่งชีวิต Life Impossible ของคนเขียนแมทฮาอินะฮะคนเขียนเดียวกับ Midnight Library นั่นเองนะครับจะเป็นการเล่าถึงตัวของหญิงชราคนหนึ่งที่เขาได้มรดก ไปอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งนะฮะแล้วก็จะได้การเปลี่ยนกับความคิดของเขาว่าเฮ้ยคำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ย มันมีอยู่จริงๆหรือเปล่าในเกาะเกาะนี้นะฮะก็ถ้าใครชอบ Midnight Library เนี่ยเขาบอกว่าเล่มนี้เนี่ย feel เดียวกันเลยแต่ว่าในเรื่องวิธีการลงการเล่าเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะได้ความรู้สึกเหมือนเหมือนกัน นะครับเล่มที่สองนะก็คือราชันกวางนั่นเองนะครับราชันกวางเนี่ยออกมาเป็นเล่มที่สี่แล้วนะฮะเล่มที่สี่เนี่ยคือเล่มจบ ของซีรีส์นี้แล้วนะฮะก็ โหทุกๆสำนักรีวิวมาก็คือสนุกนะฮะสนุกก็เลยคิดว่าคิดว่าน่าตัวเองน่าจะซื้อเหมือนกันนะครับเท่าที่ไปจำรีวิวมาได้ก็คือมันจะมีไข้ไข้หนึ่งระบาดนะเป็นไข้หมาป่าดำถ้าจำชื่อไม่ผิดนะฮะไข้หมาป่าดำเนี่ยมันทำให้คนในประเทศนั้นน่ะตายแต่ว่าตัวเอกเนี่ย ไม่ตาย นะฮะก็เลยจะโดนจับมาทำ ทำยาหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเราต้องการแค่เลือดไปทำยาหรือว่าต้องการ เอาชีวิตเขาไปเลยอ่ะไม่แน่ใจเขาก็เลยต้องมีการหนีนะฮะแล้วก็มีคนอื่นที่ สามารถมีภูมิต้านทานของโรคหมาป่าดำนี้ได้ นะครับก็น่าสนใจมากๆก็คิดว่าน่าจะได้ลองเล่มหนึ่งในงานนี้แล้วก็ซื้อกันต่อยาวๆจนจบสี่เล่มนะครับ มาต่อกันที่บูธ อี สิบหก นะฮะกับมาตรฐานวรรณกรรมพิมพ์จำกัดนะฮะกับเรื่องพรายพิสดารหรือว่า A Meeting with Medusa นั่นเองนะครับเป็นเรื่องสั้นของอ่า อาร์เธอร์ ซี คลาร์กนะฮะอาร์เธอร์ ซี คลาร์กเนี่ยเป็นนักเขียนนิยายแนวไซไฟ เยอะมากๆนะเรื่องดังๆก็จะเป็นอ่า สองพันหนึ่ง A Space Odyssey นะครับประมาณนั้นนะฮะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นเล่าเกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยเดินทางไป ที่ดาวพฤหัสนะฮะแล้วก็ไปเจอสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่นซึ่ง โอ้ก็สามารถใช้ชีวิตอยู่บนชั้นบรรยากาศของ ของดาวพฤหัสได้ ก็เป็นนิยายเก่าที่เขียนมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ประมาณนี้นะครับผมซึ่งแนวคิดเกี่ยวกับไซไฟในยุคนั้นเนี่ยเฟื่องฟูมากๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่น่าอ่านนะฮะมาต่อกันที่บูธ อี สิบเก้า นะฮะกับ Salmon House นั่นเองนะครับ Salmon House ปีนี้นะฮะผมเลือกไว้สองเล่มนะผมก็คือ โรแมนติกกับผีหรือว่า The Dead Romantic นั่นเองผมจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับนักเขียนเงาที่ ได้เจอปัญหาคิดนิยายไม่ออกแล้วก็เจอกับผีเจอกับอะไรพวกเนี้ยซึ่ง หลายๆคนได้อ่านไปแล้วนะฮะแต่ผมยังไม่ได้ซื้อก็คิดว่าน่าจะไปซื้อในงาน รู้สึกว่าน่าจะสนุกน่าจะสนุกดีนะครับผมอีกเล่มหนึ่งนะฮะก็คือนีธรรมพุทธเจ้าของอ่าพี่โจบองโก้ host หลักของรายการ Miss Universe นะครับผมซึ่งแกจะไปกับอาจารย์ดนัย ที่เป็นแขกรับเชิญบ่อยๆในรายการที่เกี่ยวกับพระพุทธประวัติหรือว่าศาสนาพุทธนะฮะก็ จะไปตามรอยพระพุทธเจ้าเลยตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็ตามสถานที่สำคัญสำคัญของศาสนาพุทธนะครับผมผมคิดว่า น่าจะสนุกนะฮะเพราะแกเขียนเล่าอะไรที่แบบเรื่องที่มันไม่ตลกแกก็เขียนว่าตลกได้นะฮะก็รออ่านเล่มนี้อยู่นะครับก็ต่อกันด้วย อี สี่สิบเจ็ด Words Publishing นะฮะก็คือเรื่องปราการสุดท้ายของเหล่าผู้รักหนังสือ The Last Bookshop in London นั่นเองนะครับผมเขียนโดยมาริลีนมาตินนะฮะจะเป็นการเล่า ถึงในปี หนึ่งเก้าสามเก้า นะครับผมช่วงสงครามโลกพอดี นะฮะก็จะเป็นการเล่าถึงตัวของอ่าเกรซเบนเนตที่เขาเดินทางมายังลอนดอนในช่วงนั้นนะฮะมาทำงานในร้านหนังสือที่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาทำที่นี่นะแต่ว่าจะพัดจะผูมามาอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ ในช่วงสงครามอ่ะมันก็ตึงเครียดเนาะร้านหนังสือเนี่ย ก็อาจจะเป็นหนึ่งใน ส่วนที่ช่วยเยียวยาจิตใจผ่อนคลายให้กับ เหล่าผู้ที่ยังอยู่ในยุคสงครามตอนนั้นนะฮะก็รู้สึกว่าน่าอ่านมากๆเล่มหนึ่งเลยก็เลย จัดมาเรียบร้อยนะครับผมเล่มนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับต่อมาค่ะ เอ สิบห้า นะฮะกับสำนักพิมพ์แอโร่นั่นเองนะครับกับตำนานเหล้าเหมาไถนะฮะของอูเสี่ยวป๋อผมว่าไม่ใช่คนกินเหล้าแต่ผมเนี่ยชอบประวัติศาสตร์ของบางอย่างที่มันสามารถอยู่ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันได้เหล้าเหมาไถเนี่ยถ้าเกิดคนไหน สนใจประเทศจีนนิดนึงหรือว่าดูหนังจีนดูซีรีส์จีนก็ตามนะฮะเหล้าเหมาไถเนี่ยจะเป็นเหล้าที่โดนพูดถึงทุกครั้งนะฮะเป็นเหล้าประจำคนจีนเขาเลยก็ว่าได้ก็เลยอยากจะรู้ว่า เหล้านั้นมันมีที่ไปที่มายังไงแล้วก็มีความสำคัญกับประเทศยังไง อะไรประมาณนั้นก็เลยจดไว้ใน list เรียบร้อยแล้วนะครับมาต่อกันที่ เอฟ ยี่สิบสี่ นะครับ Library House นะฮะกับความทรงจำของน้ำและชา ผมอ่านชื่อฟรีแลนซ์ไม่ได้แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Memory of Water นั่นเองนะฮะ Memory of Water เนี่ย จะเป็นการเล่าถึงไซไฟดิสโทเปีย ที่สังคมในตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นสังคม เผด็จการเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันหายากมากๆนะครับผมแต่ตัวนางเอกเนี่ยเขาเป็นผู้สืบทอดวิชาปรมาจารย์ในการชงชานะฮะก็ ยุคนั้นเนี่ย ใครมีแหล่งน้ำหรือว่ากักตุนน้ำไว้เนี่ยเป็นอาชญากรรมนะซึ่งตัวนางเอกเขาน่าจะมีแหละเท่าที่อ่านในเรื่องย่อมานะครับ ก็น่าสนใจมากๆเราไม่เคยไป โฟกัสกับเรื่องเล็กๆอย่างเรื่องน้ำเรื่องชาอะไรพวกนี้เวลาเราพูดถึงดิสโทเปียใช่ป่ะเราจะนึกถึงสงสงครามนึกถึงเรื่องใหญ่ๆโตๆการแบบกลายพันธุ์อะไรพวกนี้แต่ว่าอันนี้คือน้ำมันเป็น basic ของเราเลยอะว่าเฮ้ยน้ำมันหายากนะแล้วจะเอาน้ำเนี่ยมาชงเป็นชาอีกต่างหาก ก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจนะฮะมาต่อกันอีกเล่มนะฮะกับคนสวนจากโอชาคอฟนะครับผมเป็นนิยาย ยูเครนนะฮะซึ่งได้รับการแปลจากภาษารัสเซีย เข้ามาให้อ่านผมเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้อ่านหนังสือนิยายจากยูเครนนะฮะไม่เคยอ่านมาเลยก่อนหน้านี้นะ ซึ่งเป็น ไซไฟแฟนตาซีด้วยนะครับผมมีการ ย้อนเวลามีการแบบมิติประตูอู้มันอ่านเรื่องย่อแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ได้มีความแบบแฟนตาซีไซไฟมันไม่ได้อยู่เฉพาะประเทศหลักๆนะประเทศอื่นๆเขาก็มีนิยายแนวนี้เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าน่าอ่านน่าอ่านนะครับต่อกันที่ จี สิบห้า นะฮะเคล็ดไทยกับคนเดียวในคอนโดของอาจารย์ชาติกอบจิตตินะฮะผมคนเขียนคำพิพากษาพันหมาบ้าจนตรอกอะไรพวกนี้นะครับผมใช้เวลาในการบ่มเพาะเรื่องเนี้ย นานกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะก็เนื้อหายังไม่มีการบอกว่าเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าหนังสือที่ต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะตั้ง ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยมันน่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นแหละแต่ผมอันนี้ก็พลาดไม่ได้สำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือ แนวนี้นะครับ มาต่อกันที่ เอช สามสิบหก นะฮะกับ Bookscape นะฮะผมคัดมาสองเล่มนะครับผมก็คือคำอธิษฐานแห่งเกาะนาฬิกาหรือ The Wishing Game นั่นเองนะครับผมของ Max Jeffer นะฮะเป็นการเล่าถึงตัวละครเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขา เป็นเด็กกำพร้าอยู่ในศูนย์เลี้ยงดูนะฮะ ซึ่งเขาชอบนิยายคนเขียนนิยายคนหนึ่งมาก แต่ผมวันหนึ่งเนี่ยเขาได้รับเชิญไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้แล้วก็บอกว่า เฮ้ยถ้าเกิดคุณ ขอพรได้เนี่ยไปที่ที่หนึ่งมันจะมีการที่ขอพรแล้วพรที่คุณขอมันจะสมหวังนะฮะแต่ว่าระหว่างนั้นน่ะมันต้องมีการเล่นเกมมีบททดสอบไปด้วย แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจนะฮะเห็นเนื้อหาแล้วรู้สึกว่าอืมน่าสนใจดี นะครับมาต่อกันเรื่องที่สองนะฮะอย่างมนุษย์ต่างดาว The Human นะฮะของผู้เขียนแมสฮาอิ คนเขียน The Midnight Library นะฮะผมอ่านชื่อแกไม่เคยถูกไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นะผมเป็นนิยายไซไฟปรัชญานะที่จะเล่าว่า เออมีมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาต้องมาสังเกตการมนุษย์ อยู่พักหนึ่งเพราะว่ามนุษย์คนหนึ่งเนี่ยไปคิดค้นสมการหรือทฤษฎีอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดมนุษย์ทั่วไปเอามาใช้เนี่ย คนทั่วไปรู้มนุษย์วิวัฒนาการขึ้นมา ไปสู่จักรวาลได้เราจะยิ่งใหญ่กว่านี้ซึ่งความยิ่งใหญ่ของเราเนี่ย นิยายหลายๆเรื่องก็บอกอยู่แล้วนะว่ามนุษย์ยิ่งใหญ่ไม่ได้ถ้ายิ่งใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยคนอื่นเขาวุ่นวายชิบหายกันหมดก็เลยมีการส่งมาเช็คก่อนนะฮะว่าถ้าเกิดมัน เป็นคนยังไงวะไอ้ดาวเนี่ยมันเป็นคนยังไงถ้ามันเป็นภัยเนี่ยมนุษย์ต่างดาวเขาจะได้ตัดตอนทิ้งก่อน นะฮะก็เป็นโอ้ เข้าสไตล์เข้าเข้ามือผมมากนะฮะกับนิยายสไตล์นี้นะครับก็ จัดไว้ใน list เรียบร้อยแล้วนะฮะมาต่อกันที่ เจ สิบเอ็ด นะฮะกับหนึ่งสามสามห้าเจ็ดสำนักพิมพ์นะฮะกับเรื่องทดเลขกำลังมัน พูดเล่นนะฮะรถจะเลขกำมังไอ้ทดเลขกำลังมันเนี่ยผมไปเจอในคลิป รีวิวหนังสือ ของ Story Bomb กับกับคุณเบสที่เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์นี้เขาเขาคุยกันใครสนใจก็ไปลองดูใน ใน ไอ จี ใน TikTok ได้นะฮะตลก
ในงานหนังสือรอบเนี้ยนี่คือเล่มที่จะเป็นไฮไลท์ของเรา เป็นเล่มที่ชื่อว่าอะไรทดเลขกำลังมัน
พี่พี่อยู่บริษัทนี้จริง
โคตรตลกนะฮะไปดูคลิปนี้มาเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะอ่านเล่มนี้ขึ้นไปทันทีนะเพราะว่าเขาเล่าได้ ได้น่าสนใจมากเลยนะเขาบอกว่าใครที่ชอบกษัตริย์อังคาสนะฮะเขาบอกว่ากษัตริย์อังคาสเนี่ยอารมณ์เหมือน หน้าร้อนเดือนมีนา แต่รถจะเลขกำกำมังเนี่ย จะไปจะไปกำลังมันอีกแล้ว รถจะเลขกำมันเนี่ย เหมือนหน้าร้อนเดือนเมษาโอ้โหแล้วคุณคิดดิหน้าร้อนเดือนเมษาประเทศไทยอ่ะมันร้อนขนาดไหนนะฮะก็เลยโอเคถ้ามันดีขนาดนั้น จัดไปเดี๋ยวมาจัดไว้ใน list นะครับผมมาต่อที่ เจ สามสิบ อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สำนักพิมพ์นะฮะกับคุณหมอดูลิตเติ้ลเล่มหนึ่งกับเล่มสองนะครับเป็นการเล่าถึงคุณหมอคนหนึ่งที่แกมีความสามารถนะเป็นสัตวแพทย์หรือเปล่าหรือเป็นหมอจริงๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ในการสื่อสารระหว่างคนกับสัตว์ได้แกเหมือนแกแบบ โอ้เรียกว่า mutant ได้ไหมคุยกับสัตว์รู้เรื่องอะนะฮะก็เลยทำให้แบบปัญหาที่คนกับสัตว์สื่อสารกันไม่เข้าใจเนี่ยมีคุณหมอเป็นกาวใจนะฮะแล้วเรื่องนี้เนี่ย เขามีเล่มต่อมาอีกหลายเล่มเลยผมก็หวังว่าถ้าเกิดเล่มหนึ่งเล่มสองขายดีนะฮะเราจะได้เห็นเล่มต่อๆกันของของเขาอีกนะครับ มาต่อกันที่ เจ สามสิบสาม นะฮะน้ำพุสำนักพิมพ์นะครับผมกับ หน้ากระดาษนี้มีวิธีฆ่าคุณ การตั้งชื่อแบบนี้เดาไม่ยากนะฮะกับซีรีส์โรเบิร์ตฮันเตอร์ของคริสคาร์เตอร์ นะครับผม The Written in Blood นะฮะเป็นเล่ม สิบเอ็ด จากซีรีส์ของโรเบิร์ตฮันเตอร์นั่นเองนะครับแฟนๆสายสืบสวนสอบสวนเนี่ย รอกันสุดๆไปเลยนะฮะ มาต่อกันที่ เอ็ม ยี่สิบแปด นะฮะกับสำนักพิมพ์เวลานะครับผมสำนักพิมพ์เวลาเนี่ยออก line up ใหม่มาอีกหลายเล่มอยู่นะแต่ว่า ผมคิดว่าผมน่าจะซื้อประมาณสองเล่มก่อนแล้วเล่มอื่นทยอยซื้อเพิ่มทีละเดือนทีละเดือนนะฮะเพราะว่า ผมผมอ่านไปหลายสำนวนแปลแล้ว มันมีอย่าง เอ่อ eighty Day Around the World War of the World อะไรเงี้ย ซึ่ง ผมซื้อมาบางเล่มยังไม่ได้อ่านเลยนะฮะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยๆเก็บไปแล้วกันนะผมแต่สองเล่มที่ผมคัดมาเงี้ยก็คือสองเล่มที่ผมอยากอ่านมากที่สุด ที่เขาออกมานะครับผมเรื่องแรกก็คือดาวซานถีเล่มสองนะฮะ The Dark Forest นะครับผมเล่มต่อจาก Three Body Problem นะฮะเป็นหลังจากที่มนุษย์เนี่ยเรารู้แล้วว่าเอเลี่ยนจะมาบุกดาวเราแล้วนะฮะดาวซานถีจะมาแล้วอีกสี่ร้อยปี มนุษย์โลกเนี่ยจะรับมือกับเขายังไงต้องติดตามผมพูดจริงๆใครไม่เคยอ่านดาวซานถีนะ แล้วคุณชอบไซไฟนะ อ่านได้โปรดอ่านได้โปรดขอร้องว่าคุณต้องอ่านเพราะว่ามันโอ้มันดีมากๆมันหาไซไฟแบบ โอ้ สนุกมากอ่ะพูดจริง นะครับผมกับเล่มที่สองนะฮะ The Wendigo นะฮะผลงานของ Algernon Blackwood นะฮะจะเป็นการ เล่าถึง ปีศาจ สัตว์ประหลาดที่อยู่ในความเชื่อของอเมริกา โซนอเมริกาแคนาดาพวกนี้จะเป็นปีศาจที่อยู่ในป่านะฮะที่เป็นแบบ กินคนอ่ะหน้าตาจะคล้ายคน แต่ว่าจะกินคนจะมีความหิวตลอดเวลา feel เปรตไหม feel ผีปอบประมาณนั้นไหม นะแต่เป็นของฝรั่งเขาซึ่งตัวเวนดิโก้เนี่ยมันถูกเอามาใส่ไว้ในหนังในภาพยนตร์ในเกมเยอะมากๆแต่ผมว่าไม่เคยอ่านต้นฉบับเขาเลยว่า เอ้ยที่ไปที่มาของของอันแรกๆที่เขาเลือกมามันเป็นยังไงก็รู้สึกว่าเรื่องเนี้ย น่าสนใจก็เลยเลือกมานะครับผมแต่เล่มอื่นจะซื้อแน่นอนสำหรับพิมพ์นี้นะฮะมาถึงสำนักพิมพ์สุดท้ายของคลิปนี้นะฮะอย่าง คิว ศูนย์ หนึ่ง Word Wonder Publishing นะครับกับ หนังสือที่ออกใหม่มาทั้งหมดหกเล่มนะฮะหกเล่มนี่ นะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าตัวเองอ่ะจะซื้ออยู่ประมาณสามเล่มก่อนแล้วเด็ก สามเล่มเนี่ยซื้อที่หลังนะฮะเพราะว่า อ่านไม่ทันแล้วก็ออกมาเยอะด้วย นะครับผม ปีที่แล้วนะเอาพูดเรื่องนี้ก่อนปีที่แล้วนะ Word Wonder ช่วงปลายปีถึงต้นปีที่ผ่านมานะฮะเรียกว่า โอ้กระแสแฟนตาซีและบ้านเราเนี่ยกลับมาฮอตฮิตมากๆนะฮะทำให้ หนังสือของ Word Wonder เนี่ยหายากขึ้นมาทันทีนะไอ้เราก็ ค่อยๆเก็บไงปรากฏว่าซื้อไม่ทันเขา นะฮะก็เลย ขอสำนักพิมพ์นะฮะ reprint หลายๆเล่มให้หน่อย <laughs> ผมอยากอ่าน feel ว่าดีมากนะครับผมแล้วก็ อีกหลายเล่มเลยที่อยากอ่านแต่ว่า ยังไม่รีนะฮะก็ก็รออยู่นะครับผมมามาพูดถึงสำนักพิมพ์ เล่มใหม่ๆที่สำนักพิมพ์จะเอามาตีพิมพ์ก่อนนะฮะผมกับเล่มแรกนะฮะเลไวอาธานนะครับผมเลไวอาธานเนี่ยเคยมีสำนักพิมพ์อื่นแปลมาแล้วรอบหนึ่งแต่เขาแปลแค่เล่มเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ Word เอามาพิมพ์ใหม่นะฮะเป็นนิยายแนวไซไฟผจญภัย นะครับผมที่เล่าถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่ว่าจะมีความแฟนตาซีไซไฟเข้าไปด้วยก็คือแบบโอ้โหมีเรือบินมี สัตว์ที่เป็นแบบลูกผสมกับเครื่องจักรอะไรเงี้ยไปอ่านเรื่องย่อมาแล้วบอกโอ้ น่าอ่านน่าอ่านมากนะเล่มนี้ก็เลยไม่พลาดแน่นอนนะครับเล่มที่สองนะกับสาธารณรัฐมังกร The Dragon Republic นะฮะผมเล่มต่อของ The Poppy War นะเป็นผมเรียกว่า Dark Fantasy เลยแล้วกัน นะครับผมที่มีการบอกเล่าสอดแทรกประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในโลกเราจริงๆอ่ะเข้าไปอยู่ในนิยายด้วยแล้วก็ผสมกับ โอ้ นิทานตำนานของจีนที่แบบเขาเรียกว่าจับปั่นมีปั่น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 ออกมาเป็นเรื่องเนี้ย แล้วเล่าได้ดีมากผมชอบมากแล้วผมอ่านไปอุ้ย เฮ้ยตรงนี้เขาเอามาจากอันนี้ตรงนี้เขาเอามาจากตรงส่วนนี้ตรงนี้เขาเอามาจากคนคนนี้ตรงนี้เขาเป็นเทพอันนั้นอะไรประมาณเนี้ยแนวคิดแบบโอ้ผมผมผมชอบจริงๆ กับ The Poppy War นะฮะ ก็ เท่าที่อ่านมาเขาบอกว่าเล่มสองเนี่ยจะยิ่ง ดีขึ้นไปอีก นะผมก็ก็คาดหวังคาดหวังไว้เยอะนะครับผมก็เดี๋ยวรออ่านดูนะครับ มาถึงเล่มสุดท้ายนะฮะกับร้านหนังสือกับผงกระดูกหรือว่าตัว Bookshop and Bone Dust นั่นเองนะครับเป็นนิยายที่ผมรอมากมากมากอีกเล่มหนึ่งเลยของปีนี้นะฮะแล้วก็โอ้ เล่มลาเต้ Legend ลาเต้เป็นอะไรที่แบบ โอ้ ตรง ตรงจริตผมมากผมชอบมากๆนิยายแฟนตาซีที่เราไม่ต้องเป็นต้องไปบู๊ก็ได้ผมแค่ชอบเห็นแบบ ชีวิตประจำวันน่ะกินกาแฟขายกับข้าว ทำขนมอ่ะอ่านไปแล้วแบบโอ้โหกลิ่นมัน กลิ่นขนมมันอยู่ในจินตนาการเราอ่ะผมชอบนิยายประมาณเนี้ย ไม่ต้องบู๊เยอะไม่ต้องอะไรเยอะแค่มีชีวิตประจำวันสบายๆชิวๆ เครียดอยู่แล้วชีวิตจริงเราเครียดกับงานอยู่แล้ว ได้อ่านอะไรผ่อนคลายผ่อนคลายแบบเนี้ย ผมก็หวังว่า Bookshop and Bone Dust จะได้ feel เดียวกับตำนานและลาเต้นะครับและนี่นะฮะก็จะเป็นหนังสือทั้งหมดที่ผมคัดมาแล้วว่าผมอยากจะอ่านในปีนี้นะครับต้นปีนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าจะมีหนังสือเล่มไหนเพิ่มเติมเข้ามาอีกหรือเปล่า นะฮะก็คนไหนที่อ่านสไตล์เดียวกันหรือว่าอ่านสไตล์อื่น แล้วอยากจะมาแชร์ ก็เต็มที่นะฮะป้ายเต็มที่เลยปีที่ผ่านมาว่าหนังสือ หลากหลายสไตล์มากนะฮะความรักนิยายวาย สืบสวน นิยายแบบผู้ใหญ่ อย่างอดัล เซลเซลอย่างไอเบเกอร์ก็อ่านนะฮะปีนี้ก็แบบ สนุกสนานในการอ่ะนิยายหลากสไตล์นะฮะไม่ได้จำกัดเฉพาะว่าต้องเป็นไซไฟเป็นคลาสสิกเป็น แฟนตาซีเป็นโกธิกไอ้พวกนี้ไม่ได้จำกัดขนาดนั้นอ่านทุกแนวนะฮะก็ใครอยากจะป้ายเรื่องไหนก็ป้ายมานะเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าในงานเราจะ ซื้อแค่ที่ผม list ไว้ได้หรือเปล่า นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าใครอยากแชร์เรื่องไหนมาแชร์กันได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ